ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
คำบูชาพระรัตนตรัย
คำบูชาพระรัตนตรัย
อิมานิ
อิมานิ
สักกาเลนะ
สกาเลนะ
พุทธัง
พุทธัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อิมีนา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ธัมมัง
ธัมมัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อิมินา
อิมิมา
สกาเลนะสกาเลนะ
สกาเลนะ
สังฆัง
สังฆัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
คำนมัสการพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัม พุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธัง
ภควันตัง
ภควันตัง
อภิวาเทมิ
อภิวาเทมิ
ครับ สวากขาโต
สวากขาโต
ภควตาธัมโม
ภควตาธัมโม
ธัมมัง
ธัมมัง
นัมสสามิ
นัมสสามิ
กราบ สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ไหว้พระ โยโสตถาตถาคโต
โยสุกถาคโต
อะระหัง
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ
สัมพุทธอะระอะไร
สัมมาสัมพุทโธ
สัมพุทโธ
สัมมา
สัมมา
สัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน
วิชาจรณสัมปันโน
สุขโต
สุขโต
โลกวิทู
โลกวิทู
อนุตตโร
อนุตตโร
ปุริสธรรมสารถิ
กุนิรธรรมสารถิ
สัทธาเทวมนุสสานัง สัทธาเทวะ
สัทธาเทวะ
มนุสสานัง
มนุสสานัง
พุทโธ
พุทโธ
ภควา
ภควา
โยอิมัง
โยอิมัง
โลกัง
โลกัง
สเทวกัง
สเทวกัง
สมามกัง
สมามกัง
สพรัมมกัง
สพามกัง
สัสมะ
สัสสมะ
นะพามะ นะพามะนิง
นะภามะนิง
ปะชัง
ปะชัง
สเทวมะ
สเทมะมะ
นุสานัง นุสาสยัง
นุสาสยัง
อภิญญา
อภิญญา
สัจกิตวา
สกิตวา
ปเวเทสิ
ปเวทีสิ
โยธัมมัง
โยธัมมัง
เทเสสิ
เทเสสิ
อาทิกัจอาทิอาทิกัลยาณัง
อาทิกัลยาณัง
มัชเชกัลยาณัง
มัจเจกัลยาณัง
ปริสานะ
ปริสานะ
กัลยาณัง
กัลยาณัง
สาทัง
สัทธัง
สยันสยันพอ่าสพยัญชนะ
สัพยัญชนะ
เกวะละ
เกวละ
ปริปุณณัง
ปริบุณัง
ปริสุทธัง
ปุริปริสุทธัง
พรหมจริยัง
ธัมมจริยัง
ปากาปากาเสสิ
ปกาเสสิ
ตะมะหัง
ธรรมหัง
ภควันตัง
ภควันตัง
อภิปูชยามิ อภิปู
อภิปูชยามิ
ชยามิ ตะมะหัง
ตมหัง
ภควันตัง
ภควันตัง
ศีลสา
ศีรสา
นะมามิ
นะมามิ
โยโส
โยโส
สวากขาโต
สวากขาโต
ภควตาธัมโม
ภควัตตาธัมโม
สันสันทิติโก
สันติติโก
อากาลิโก
กาลิโก
เอหิปัสสิโก
เอหิปัสสิโก
โอปนยิโก
โอปนยิโก
ปัจจตัง
ปัจจตัง
เวทิตัพโพ
เวทิตาโพ
วินยูวินยูหิ
วิญญูวินยูหิ
ตามะหัง
ธัมมหัง
ธัมมัง
ธัมมัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
ตามะหัง
ธัมมหัง
ธัมมัง
ธัมมัง
ศีลสา
ศีรสานะมามิ
นะมามิ โยโส
โยโส
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
อุชุปฏิปันโน
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
ญายะปฏิปันโน
ญายาปฏิปันโน
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
ญายะปฏิปันโน
ญายาปฏิปันโน
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโน
สามีจิปฏิปันโน
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
ยัตติทัง
ยติทัง
จัตตาริ
จัตตาริ
ปุริสะ
ปุริสะ
ยุคานิ
ยุคานิ
อัฏฐะ
อัฏฐะ
ปุริสะ
ปุริสะ
ปุคลา
บุคลา
เอสะ
เอสะ
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อาหุเนยโย
อาหุเนโย
ปาหุเนยโย
ปาหุเนโย
ทักขิเนยโย
ทักขิเนโย
อัญชลีกรณีโย
อัญชลีกรณีโย
อนุตตรัง
อนุตตรัง
ปุญญเขตัง
ปุญญเขตัง
โลกัสสะ
โลกัสสะ
ตะมะหัง
ตมหัง
สังฆัง
สังฆัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
ตะมะหัง
ตมหัง
สังฆัง
สังฆัง
ศิรสา
ศิรสา
นะมามิ
นะมามิ